ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีทุกท่านเลยด้วยนะวันนี้มาพบกับผมในรายการโอตาคุทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมา บอก เกี่ยวกับ การแนะนำอนิเมะนะครับก็ ผม เปิดโอกาสนะว่า ถ้าทุกท่านอยากให้ผมแนะนำอนิเมะเรื่องอะไรก็บอกได้นะครับ เม้นไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คลิปที่เนี่ย คลิปที่ทุกท่านกำลังดูอยู่เนี่ยคลิปที่ทุกท่านกำลังเปิดฟังผม พูดอยู่นะครับเม้นไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยว ประมาณ ผมอ่านคอมเมนต์แล้ว พรุ่งนี้นะครับ ผมจะแนะนำให้นะครับ ก็ ผมจะดูเองนะว่า3ท่านเท่านั้นนะครับที่ผมจะแนะนำ3ท่านนะครับ ก็บอกมาได้เลยนะครับเอ้ยไม่เอาดีกว่า ผมจะแนะนำใครบอกมาผมก็จะแนะนำให้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามันอาจจะแบบ ถ้าเกิดมาเยอะเกินไปนะผมก็ต้องคัดนะครับบาง ก็ต้องขออภัยนะถ้าเกิด ขออภัยล่วงหน้านะว่าถ้าเกิดมันมาเยอะนะครับ มันก็แบบ ลงได้ไม่หมดนะครับ ก็เลยต้องแบบ ต้องเอานะครับแบบเอ้ยสมมุติว่า ขอมาสักประมาณ5คนนี้นะครับ ก็คิดว่าคง ต้องสักประมาณ 3-4 คนนะครับ หรือเอา5คนไปเลยนะแต่ถ้ามันมากกว่านั้นก็คิดว่าบางท่านก็อาจจะไม่ได้ ทำตามคำขอที่ท่านขอมานะครับ ก็ บอกได้นะครับใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะไปหาแล้วเอามาลงให้นะครับ ก็พยายามที่จะทำตาม ที่ขอนะขออนิเมะแนวเลือดสาดได้ทุกแนวนะครับ แบบ20บวกก็ได้นะครับทุกแนวนะครับแต่20บวกนี่ เฮนไตพวกนี้มันหายากนะครับ แบบเพราะว่าบางคนมันดูหมดแล้วไงมันเคยดูกันหมดแล้วไง ก็ไม่รู้จะหาจากไหนนะครับก็ให้ดีอย่าเลยนะแบบ เป็นอนิเมะเอ้ยเลือดสาดต่อสู้แฟนตาซีเวทมนต์เหนือธรรมชาติ โรแมนติกพวกนี้ก็ได้นะครับได้ทุกแนวนะครับ ก็เม้นไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาลงตามคำขอนะครับ เวลานะครับ ห้าม ถ้าลงเกิน3 ทุ่มนะครับผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับ แต่ผมจะไม่ตอบผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าแต่สักประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนี้ยผม ตั้งแต่ผมเอาคลิปลงเนี่ย ถ้าผมเอาคลิปลงแล้วก็ ตอบได้นะครับ ตอบเลย ถ้าเม้นมาผมตอบนะครับ ผมตอบ แต่ว่าถ้าเกิดว่า3 ทุ่มปุ๊บผมจะต้อง เก็บโทรศัพท์แล้วนะครับ ต้องนอนนะครับ ก็ ผมก็จะอ่านเอานะครับ ถ้าเกิน3 ทุ่มไปผมจะอ่านเอา แล้วผมจะไม่ตอบกลับนะครับ โอเคนะครับ เม้นมานะครับแล้วผมจะรอ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่โดน ผมจะแบบบอกชื่อด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษผมอาจจะอ่านไม่ออกนะครับ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยนะครับ ก็มีแค่นี้นะ ผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย